อร่อยหรือไม่อร่อยดูเอาเอง นี่ น้ำยังไม่เหลือให้หมาแดกเลย และที่สำคัญรอเบิ้ลด้วยรอเบิ้ลด้วยนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อใต้ต้นตะขบเลียบทางรถไฟตลิ่งชันเนาะ เพื่อมุ่งหน้าจากมาจากเขตนะเพื่อมุ่งหน้าไป บางขุนนนท์อยู่ซ้ายมือนะครับห่างจากสำนักงานเขตอะประมาณสี่ร้อยเมตร เจอแน่นอน อร่อยหรือไม่อร่อยขนาดป๋าคางยันตั้งแต่ เนาะช้อนแรกเลยคางฮือฮือนี่ <laughs> นี่พิสูจน์ใครเห็นนี่รอเบิ้ลนะครับรอเบิ้ล ป๋าเป็นไงถูกใจ นี่ผ่านเลยใช่ไหม
แซ่บหลาย
แซ่บหลายสามผ่าน นะครับฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับที่เป็นเหล่าบรรดา เอฟ ซี ของดอกอ้อนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อใต้ต้นตะขบผมไม่รู้หรอกว่าชื่อร้านอะไรแต่รู้ว่าเขาอยู่ใต้ต้นตะขบ <laughs> เด้อดูครับมาจากเลียบทางรถไฟตลิ่งชันสำนักงานเขตด้านหลังเขตเนาะเพื่อมุ่งหน้าไป บางขุนนนท์อยู่ซ้ายมือเราครับห่างจากไอ้สี่แยกวัดช่างเหล็กอะประมาณสี่ร้อยเมตรเจอแน่นอนอ๋อผมรู้แล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อริมทางนะครับนะครับ นี่ นี่ นี่เบิ้ลนี่นี่นี่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล ถูกใจครับนี่ครับแม่แม่ค้าจะเป็นลักษณะนี้เนาะถ้าถ้ามาเจอหน้าตาแบบนี้ของแท้ครับ <laughs> ลอยหรือไม่ลอยก็ต้องลองดูกันนะครับเบิ้ลนะครับเนี่ยนี่คนละสองชามคนละสองชามแล้วนะ แล้วราคาแบบ ถูกมากจับต้องได้แบบสำหรับคนที่ชาวรากหญ้าเนาะ ไม่ต้องไปกินหรอกชามละร้อยสองร้อยอ่ะนี่ห้าสิบบาทห้าสิบบาทก็อิ่ม คุณกินชามละร้อยสองร้อยเนี่ยผมกินชามละห้าสิบบาทผมกินสองชามอ่ะเออหลากว่า คิดคิดได้ดีนะคือเนาะ เลียบทางรถไฟบางขุนนนท์ ด้านหลังสำนักงานเขตตลิ่งชันฝากไว้ด้วยครับผม ป๋าถูกใจเนาะ
ไอ้
นี่
ยอด
นี่ยอด ป๋าก็บอกมาได้เลยมาได้เลยการันตีใช่ไหม
การันตี อร่อยสุดยอด
อร่อยสุดยอดครับผมฝากไว้ด้วยครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อริมทางหรือที่ผมเรียกอ่ะก๋วยเตี๋ยวต้นตะขบ
รับรอง รับรองไม่ผิดหวัง
นี่รับรองไม่ผิดหวังเนี่ยเนี่ยถึงก็คลั่งแล้วนะมาหลายรอบแล้ว วันไหนแต่ร้านหยุดวันจันทร์เนาะพี่เนาะ ร้านหยุดวันจันทร์ร้านหยุดวันจันทร์ เปิดตั้งแต่กี่โมงพี่ แปดโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะ หยุดวันจันทร์นะครับจำไว้ให้ดี เลิฟเลิฟ
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บนี่ <laughs>